สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Canva นะครับและเทคนิคในการควบคุมสไลด์จากระยะไกลหรือใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นคล้ายๆ pointer นะครับเป็นรีโมทในการ control ตัวสไลด์ของเราได้เลยนะครับอันนี้ผมมีหน้าจอมือถือนะครับซึ่งเปิดอยู่ในขณะนี้เลยผมคลิกไปทางด้านขวามือก็ไปในสไลด์ถัดไป ในสไลด์ถัดไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการนะครับให้ทุกท่านเปิดงานนำเสนอออกมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อจะเริ่มนำเสนอเนี่ยก็กด Present ตามปกติได้เลย Present เลยนะครับ และนะครับคลิกเมนูเพิ่มเติม ด้านล่างขวามือนะครับจะมีคำว่าแชร์การควบคุมระยะไกล นะครับเมื่อแชร์การควบคุมระยะไกลเนี่ยจะมี คิว อาร์ Code เข้ามานะครับท่านก็เอา รีโมทของท่านนะครับ รีโมทของท่านเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมจะสแกนให้ดูนะครับ เมื่อสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อไปยังโทรศัพท์มือถือของเรานะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีปุ่มลัด Magic ก็คือปุ่มที่จะใช้ในการสร้างเอฟเฟกต์เสียงนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นปุ่ม ไปทางด้านขวามือก็คือสไลด์ถัดไปย้อนกลับทางซ้ายมือก็คือสไลด์ก่อนหน้านะครับเราสามารถที่จะ present นะครับแล้วก็มีมือถือในมือเนี่ย เดินไปเดินมาได้นะครับในห้องที่มีคอมพิวเตอร์ที่เรากำลังเปิด Presentation บน Canva นี้อยู่ นะครับอ่านี่เป็นหน้าจอ Excel นะครับอ่าไปเรื่องต่อไปกันเลยไปเรื่องของ PowerPoint นะครับท่านก็ไม่ต้องเดินกลับไปที่ คอมพิวเตอร์เพื่อที่จะคลิก next slide next slide นะครับสามารถใช้มือถือเนี่ยเป็น remote control ในการควบคุมสไลด์พร้อมกับ พร้อมกับนะครับคลิกเอฟเฟกต์เสียง จากตัว Remote Control บนมือถือของท่านได้เลยและนี่เป็นเทคนิคในการใช้ Canva นำเสนองานพร้อมกับมีโทรศัพท์มือถือนะครับเป็น Remote Control ควบคุมการเปลี่ยนสไลด์นั่นเองนะครับ